สวัสดีค่ะ พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่ปูจะพาทุกคนไปรู้จักชื่อบอนสีนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก ชนิดนะคะ ที่แม่ปูรวบรวมมาได้นะ เราไปเรียนรู้ไปด้วยกันเลยค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้าลูกรวยล้นฟ้า ทุกคนเรามาซื้อรวยล้นฟ้าป้าทิพย์นะคะ
ราคามิตรภาพ
ราคามิตรภาพ สายใหม่ นี้รวยล้นฟ้าต้นแม่
ต้นแม่
รวยล้นฟ้าต้นแม่มีป้ายเขียวนะคะ
มีป้ายเขียวด้วย
สวย
ไม้ด่างนะจ๊ะ
ไม้ด่างเหรอแบบนี้
ด่างเขียวป้ายเขียว
อ๋อ รวยล้นฟ้าตัวนี้
บอลทหารพราน
บอนทหารพราน แต่มีแต่ต้นเล็ก ตัวนี้
เลมอนลาย
เลมอนลาย มีเลมอนไม่ลายด้วยเหรอ
ลายลายไม่ใช่ลายแบบนั้นลายแบบเขาชื่อเลมอนลาย
อ๋อ ลายเหมือน เหมือนลายแอดอะไรเงี้ยเหรอ
ลาย ประมาณนั้น
อันนี้ลูกไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ
ไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะพระนครนะคะ เพราะว่าสีสีสดสีแบบ นะกลมใบกลมใบกลมๆ แล้วก็ก้านสีดำ ก้านแข็งแรงสีดำนะคะ
อันนี้ค่ะ ไอ้นั้น
อันนี้
อันนั้นเจ้ากรุงเดนมาร์ก
เจ้ากรุงเดนมาร์ก สีสวยมากเลย
ใบที่สองดูใบแรกดิ
ใบแรก
งาม
อันนี้เป็นลูกไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ ไม่รู้ว่า เป็นอะไรเนาะ มาตัวนี้
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้าน เพชรพันล้าน เหมือน เหมือนฮกหลงเนาะ
อืมมันอยู่ตระกูลนั่นแหละคล้ายๆกัน
ตระกูลฮกหลง อันนี้ล่ะคะ
ฮองเฮา
ฮองเฮา
สีขาวกวนอิม
อันนี้กวนอิมสีขาวนะคะ ออกไม้พื้นแล้ว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น อีเหนา <laughs> อีเหนาแปลงร่าง อันนี้ใช่ไหมกวน เอ่อ ฮกหลง
ใช่
ตัวนี้ฮกหลงนะคะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ
นกกระทาเล็กๆอ่ะ
อันไหนเนี่ยเหรอนกกระทา
ใช่
ส่วนต้นนี้คือนกกระทา ต้นนี้คือพระยาเสวตนะคะ ต้นนี้ช้างเผือกใบบัวนะคะ สีสวยมากเลยอ่ะ ช้างเผือกใบบัว อันนี้ลูกไม้ไม่ทราบชื่อนะคะ สวยมาก สีแดง กระดูกออกดำ
แดงดำดำ
ๆ สวยมาก ต่อด้วยต้นนี้ อันนี้อะไรเอ่ย
ลูกไม้เหมือนกันแต่ว่ามัน
ลูกไม้ไม่ทราบชื่อเหมือนกันค่ะ กำลังจะกัดสีนะคะทุกคน
สีป้ายเลยด่างด้วย
ด่างเขียว อันนี้กุมภกันนะคะ มีหูด้วยใช่ไหม
มี
กุมภกันต้องมีหูเหรอ อันนี้ไม่เห็นมีหู
มีอีกใบหนึ่ง
อู้นี่ค่ะทุกคนหู
ไม่แจ่มกล้องชัดกล้อง
เดี๋ยว นี่มีหูใต้ใบนะคะ สวยดี ตาละแม่กุสุมานะคะ ใบเหมือนอันนู้นเลยเนาะ
ไม่มันเล็กกว่า
อ๋อ อันนู้นใบใหญ่นี้ใบเล็ก อันนู้นอะไรคะ
ฮองเฮา
ฮองเฮาใบใหญ่ หน้าตาเหมือนกะละแม่กุสุมา
ตะละแม่
ตะละแม่กุสุมา ตะละแม่กุสุมาใบเล็กกว่าฮองเฮา อันนี้ปีกกินรีนะคะทุกคน เหมือนกาละแม่กุสุมาแล้วก็เหมือนฮองเฮา เออ จริงๆด้วยเหมือนกันเลย มันต่างกันตรงไหน เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปนะคะ ความต่างของสามตัวนี้นะคะทุกคน สวยมากเลยอ่ะ แจ่มแบบออร่า และตรงนี้ก็คือนางไหมนะคะทุกคน นางไหม นางไหมจะคล้ายๆพระนคร แต่นางไหมเขาจะมีหูสองข้าง แล้วก็มีเอวคอด แล้วก็ปลายแหลม อันนี้ทับทิมเม็ด ทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ อันนี้ต้นแม่ เดี๋ยวพาไปดูต้นลูกนะคะ อันนี้ต้นลูกผ่าหัวของทับทิมเม็ดใหญ่นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ